ปาด
อะไรคะ
นี่ขึ้นรถหรูไปทางไหนน้องมือหนึ่งน้อยแม่
ไปใส่กันเลยตัวไปกับลูกแม่
โอ้ยไปกับลูกเหรอวันนี้น่ะ
จ้า
วันนี้ขึ้นรถกับลูกนะครับ
จังไหนน้องบ้านนี่
ไปไป
ว้าย โอ๊ยใจหมด อีบ้า ยังงำมือกูเด้อ
ไปเลยแม่ขึ้นเลยขึ้นเลย
จ้า
อีไปอีไปอีไปงำลงเด้อ
มันอยู่ทาง
ปาด คุณนายแม่
ผู้สาวจ้าผู้สาวจ้า
ไม่คุณนายแม่
แฟน ออกงานกาล่าดินเนอร์
ทำไมเป็นแหวน
กะลาดินถวย
ทำไมเป็นแหวนดีจังเลยคะ
โอ้ยผมกูจะพังบันนี้
แม่ใส่เข็มขัดด้วยนะ
ใช่ผมก็หาร้อยถูกผมก็เลยพังเบิด
แม่ใส่เข็มขัดนิรภัยด้วย
เอา ฟังน้องมาบอกกันนี่มึงจะไปจ้างเขาที่ไหนเด้อ เดี๋ยวซับกู
ได้หรอบอก เมื่อกี้ที่ยังถืออยู่ ที่นี่อยู่
เป็นแนวใดเดี๋ยวนี้คลอด
วันนี้จะไปงาน ยูริ
กะลาดินเหนียว
มานิดแล้วก็ฟินขับวันนี้โอ้ยงานเยอะมากอีเวนต์เยอะมากวันนี้
ออกงานกับแม่นะครับวันนี้
งาน meeting น้องยูริตีเนีย ปาติทั่วปูติท้า มีหยอดโคมไฟ
มันก็ต้องมีอยู่แล้วกูไป
เอามาติดมือนี่สร้างมือนี่วันนี้มา
เอาติ แม่นกคนไปฟังไหนคะ
ร่วมงานอะไรนะ
Meeting
งาน meeting มีอิงติ้งบ่
Meeting ติ้ง
มีอิงติ้งครั้งที่หนึ่งของน้องยูรินะครับ1 ปี
เดินทางมาถึงแล้วนะคะสำหรับบอสบิ๊กของเรา
meeting ครั้งแรก แบบอบอุ่นนะครับแบบอบอุ่น บรรยากาศน่ารักพร้อมฟ้าฝนที่เป็นใจ
เชิญด้านในเลยนะคะสำหรับ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
บรรยากาศในงานครับผมบรรยากาศในงานบอสกับมาฮอดแล้วครับผม
บรรยากาศงานในค่ำคืนนี้ค่ะ
มาถึงแล้ว
ฉันเขียนอวยพรนะคะบอสค่ะ
สวัสดีครับ
บอสหล่อมาก ออร่ามาก
ก็บอกใครมันต้องหล่อมัน
เหมือนลูกชายใช่ไหมคะ
หัวใจหรอ
จ้าหัวใจนะ
แม่นกคะ
เอาแม่นกแล้วมาคือมาเขียนมาอย่าง
ไหนอะ
เอาหรอ
แม่นกมาคอน
เออแล้วมาเนี่ย
เขียนอะไรเอ่ย
ใช่